วันนี้นะคะ วิธีเอาตะแกรงลงโคตรลำบากมากเลยวันนี้ ต้องขึ้นข้ามกำแพงนะคะ อีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อ่า
นี่เอาไปเลยนะ
ระวังนะคะ คุณวิทยา ดีนะเนี่ย วันนี้มีแค่เจ็ดแผ่น ระวังนะคะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะคะ คุณวิทยาค่ะ
เอาไหมเอาเอาว่า ไม่เอา
ระวังระวัง พี่ยาระวังนะคะ วันนี้ส่งตัว T เก้า นี่คมเหมือนมีดเลยนะเนี่ย ตัวเนี้ย ระมัดระวังนะคะ อันนี้แผ่นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวเท้าเกี่ยว เราไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ เจ๊ไม่ได้ใส่ถุงมือ ฉะนั้นเอาเชือกลงมาวางข้างล่างก่อน เพราะมันเกี่ยวนะคะ ลดความเกี่ยว โอกาสที่เกิดอุบัติเหตุลงนะคะ ตอนนี้นี่ขึ้นน่ากลัวมาก อือหือ อันนี้แผ่นที่เท่าไหร่แล้ว อันนี้แผ่นที่ห้าแล้วนะคะ ค่อยๆค่อยๆนะคะ นี่เป็น XL ระวังระวัง ฝั่งนู้น นี่เป็นความท้าทาย อุปสรรคหน้างานนะคะ ส่งของ เจ็ดแผ่น อืม ระวังเกี่ยวค่ะ คมนะคะ ตัว XL XL T เก้า นี้ตาห่างๆ นี่คมเหมือนมีดเลยนะคะ เพราะว่าสับออกจากเครื่องมา ลูกค้าเอาไปทาสีกันสนิมเองนะคะ ตัวนี้ค่อยๆทำทีละนะคะ ช้าๆนะคะ ไม่รีบ ค่อยๆยก ค่อยๆกลิ้งนะคะ มันคือเหล็กทั้งแผ่นนะคะ หนา หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร นะคะ เหล็กหนาแต่สันนี่เราเอาหนาแบบเป็นสิบเลยนะ นะคะ เวลาโดนแสงแดดแวววาวระวังนะคะพี่ยา มันเกี่ยว ไอ้เหล็กตรงนั้นนะอยากจะให้เอาออกไปไหนก็เอาไปนั่นน่ะ มันเกี่ยว โอเค แผ่นสุดท้ายละ สำเร็จแล้วนะคะ
ฮะ